สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Likeสาระ สำหรับวันนี้นะคะได้จัดเอาหนุ่มๆ ผู้มาพร้อมกับผมสีเขียวสดใส แต่หน้าตาเนี่ยนะคะจัดมาทั้งหล่อเข้มหวานๆหรือว่าแบ๊วๆเนี่ยซึ่งนำมาให้รับชมกัน 10 คนนะคะ จากอนิเมะทั้งหมด 10 เรื่องด้วยกัน จะเป็นใครกันบ้างนั้นลองไปรับชมกันเลยค่ะ มากันที่อันดับที่ 10 นะคะ นั่นก็คือเซตสึ หนุ่มผมสีเขียวหม่น นินจาสายลับสองร่างนะคะ นินจาผู้คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง จากอนิเมะเรื่องนารูโตะนินจาจอมคาถานั่นเองนะคะ เซตสึนั้นจัดได้ว่าเป็นนินจาสายลับและนักล่าชั้นเลิศในบรรดาสมาชิกของแสงอุษา เซตสึมีฝีมือการต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุด แต่ในเรื่องการพรางตัวนั้นถือได้ว่าเก่งกาจที่สุด ในองค์กรแสงอุษา เซตสึจะทำหน้าที่เป็นมือขวาของโทบิ โดยจะคอยเก็บแหวนสัญลักษณ์ประจำตัวของสมาชิกแสงอุษา หลังจากสมาชิกผู้ครอบครองถูกกำจัด ในยามปกติใบหน้าของเซตสึจะถูกปิดด้วยสิ่งที่ดูเหมือนหอยกาบขนาดใหญ่ ร่างกายของเขาถูกแบ่งออกเป็นสองซีก และสามารถแยกออกจากกันได้ ร่างกายซีกขวาเป็นสีดำ ส่วนซีกซ้ายนั้นเป็นร่างสีขาว โดยแต่ละซีกจะมีบุคลิกและก็ความคิดเป็นของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของแสงอุษาที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคู่หูนั่นเองล่ะค่ะ มากันที่อันดับที่ 9 นะคะ นั่นก็คือหนุ่มฟรานนะคะ หนุ่มผมเขียวสวมหมวกกบจากอนิเมะเรื่องรีบอนครูพิเศษจอมป่วนรีบอนนั่นเองนะคะ หนุ่มผมเขียวหน้าตาหล่อๆคนนี้เป็นหนุ่มที่สาววายนั้นชอบจับจิ้นกับเบลนั่นเองล่ะค่ะ สังกัดวาเรียวงโกเล่แฟมิลี่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของโรคุโดมุคุโรในภาคโลกอนาคต ฟรานนั้นเป็นผู้พิทักษ์แห่งหมอกแทนมามอน หรือว่าไวเปอร์นะคะที่ได้ตายไป เขาสามารถใช้วิชาภาพลวงตาได้ และมาพร้อมเอกลักษณ์ นั่นก็คือใส่หมวกทรงหัวกบขนาดใหญ่ ฟรานนั้นมีเฮลริงนะคะไว้ในครอบครอง และได้จับคู่กับเบลเฟกอนเวลาทำภารกิจ มีอาวุธนะคะ เป็นกล่องอย่างหนึ่งนั่นก็คือกล่องวาเรียที่สั่งทำพิเศษเพื่อฟรานโดยเฉพาะ เพราะอาวุธข้างในกล่องนั้นก็คือตุ๊กตาเบลเฟกอนติดสปริงนะคะที่ใช้เสียงโหวกเวกโวยวายเป็นการป้องกัน และที่ฟรานใส่หมวกกบนะคะ เพราะว่าเบลเฟกอนนั้นเป็นรุ่นพี่ที่ปฏิบัติภารกิจคู่กับเขาสั่งให้ใส่นั่นเองล่ะค่ะ มากันที่อันดับที่ 8 นะคะ นั่นก็คือฟรีซจัสติน หนุ่มหล่อผมยาวสีเขียวจากอนิเมะเรื่องแฟรี่เทลนั่นเองนะคะ หัวหน้าหน่วยเทพอัศนีบาท เขานั้นเป็นหนุ่มผมยาวที่ไม่ค่อยจะผูกพันกับใครในแฟรี่เทล น้อยคนนักที่จะรู้จักเวทมนต์ประจำตัวของเขา ซึ่งเวทที่ฟรีดใช้ นั่นก็คืออักขระมืด ฟรีดนั้นจัดได้ว่าเป็นจอมเวทอีกคนในแฟรี่เทลที่ฉลาดหลักแหลมเอามากๆ แต่ทว่านะคะชอบพูดหลักการมากจนเกินไป จนคนในกิลด์เนี่ยฟังแล้วต้องมาตีความกันเอาเองอีกที หรือจะเรียกว่าพูดเข้าใจยากนั่นเองล่ะค่ะ ฟรีดนั้นนะคะถนัดใช้สมองมากกว่าใช้กำลังในการต่อสู้ โดยการใช้อักขระมืด สร้างอาคมล่อให้คนนั้นติดกับ ซึ่งใครก็ตามที่เหยียบอาคมนี้ก็จะถูกตั้งกฎขึ้นมา และหากฝ่าฝืนกฎก็จะออกจากอาคมไม่ได้ โดยจะมีผลเฉพาะจอมเวทเท่านั้น รวมทั้งสามารถเขียนอักขระมืดใส่คู่ต่อสู้ เพื่อให้ได้ผลคำสาปในแบบต่างๆ แม้กระทั่งความตาย และมากันที่อันดับที่ 7 นะคะ เอาใจหนุ่มสาววายกันบ้างนะคะ กับตัวละครที่มีชื่อว่ายูเมชิมะโอโบโร จากอนิเมะเรื่องโคอิโตะเซนเคียวโตะช็อกโกแลตนะคะ หนุ่มผมเขียวหน้าหวาน ซึ่งตัวเขานั้นนะคะเป็นลูกของเจ้าของโรงงานผลิตยาโอยโบ ซึ่งเป็นขนมขบเคี้ยว รูปทรงเป็นแท่งยาวๆนะคะ พอเหมาะกับปากนั่นเองล่ะค่ะ ตัวเขานั้นนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมวิจัยอาหาร ที่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1และนอกเหนือจากนี้เรามาทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของหมอนี่กันดีกว่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขานั้นนะคะเป็นเกย์นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาย่อมชอบผู้ชาย โดยเฉพาะพระเอกของเรื่องของเรานะคะ ซึ่งตกเป็นเป้าหมายที่ยูเมชิโร่โอโบโระนะคะ จ้องจะงาบนั่นเองล่ะค่ะ แล้วเขาจะรอดเงื้อมมือของหมอนี่ไปได้หรือไม่ ก็ต้องไปตามลุ้นกันนะคะ มากันที่อันดับที่ 6 นะคะ นั่นก็คือหนุ่มหล่อผมสีเขียวที่มีชื่อว่าอุเขียวนะคะ จากอนิเมะเรื่องเอมนิเซีย อุเขียวนะคะ หนุ่มผมเขียวปริศนาที่มักจะโผล่มาคอยช่วยเหลือ หรือว่าคอยเตือนฮิโรอินอยู่ตลอดเวลา การพบกันครั้งแรกของอุเขียวและฮิโรอินนั้น คือการที่ฮิโรอินนะคะเดินใจลอยข้ามถนน และกำลังจะถูกรถชน แต่ทว่าอุเขียวก็ได้ช่วยเอาไว้ได้ทันท่วงที และก็พูดจาคล้ายกับว่าเขาและฮิโรอินนั้นเคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งนางเอกของเรานะคะก็คือฮิโรอินที่สูญเสียความทรงจำ เธอนั้นถึงกับรู้สึกงุนงงกับคำพูดของอุเขียว แต่ถึงอย่างนั้นเธอกลับรู้สึกว่าหัวใจของเธอกลับเต้นแรงผิดปกติ เมื่อเจอกับหนุ่มอุเขียวคนนี้ ราวกับว่าเคยพบเจอเขามาก่อน เหมือนเคยผูกพันกันมาก่อนนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเขาจะได้ว่าเป็นหนุ่มปริศนาที่จะมาคอยกระตุ้นความทรงจำของฮิโรอิน ซึ่งจริงๆแล้วเขานั้นเป็นใครกันแน่ และตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นเป็นใคร จะต้องไปตามลุ้นกันนะคะ และมากันที่อันดับที่ 5 นะคะ นั่นก็คือนิโคลจากอนิเมะเรื่องนันบากะ หนุ่มผมเขียวหน้าหวานร่างบอบบางนะคะ ที่สุดแสนจะร่าเริงแบบเด็ก เขานั้นเป็นนักโทษหมายเลขที่ 25 จากบล็อก 13 ซึ่งจัดได้ว่าเป็นนักโทษนะคะที่เคยผ่านการแหกคุกมาก่อน แต่ให้ดูเพลินๆแล้วหน้าตาของเขาหลายคนเนี่ยคงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้หญิงกันแน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วนะคะ เขานั้นเป็นเด็กผู้ชายนั่นเองล่ะค่ะ เขาเป็นนักโทษที่กินยาหลากหลายชนิด จนทำให้ยาบางชนิดเนี่ยไม่มีผลกับตัวเขาเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีผลข้างเคียงอย่างอื่นแทน กับอนิเมะสุดวุ่นวายของนักโทษแหกคุก 4 คนของบล็อก 13 กับผู้คุมสุดโหดท่ามกลางคุกแล้วก็กับดักสุดโหดร้าย แต่พวกเขาก็ไม่ได้หวั่นที่จะคิดจะแหกคุก เพื่อที่จะสูดอากาศอย่างโลกภายนอก พบกับความสนุกสนานที่ทั้งมันทั้งฮาไปกับพวกเขาได้กับอนิเมะเรื่องนันบากะนะคะ มากันที่อันดับที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเบลเซบับที่ 4 จากอนิเมะเรื่องเบลเซบับเด็กพันนรกสั่งลุย ชื่อเต็มของเจ้าหนุ่มคนนี้นะคะ นั่นก็คือไคเซอร์เดอะเอ็มเพอร์นาเบลเซบับที่ 4 หรือหนูเบลนะคะแหมชื่อจะยาวไปไหนกันล่ะคะเนี่ยหนูเบลคนนี้นะคะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของราชาปีศาจเชียวนะคะ ซึ่งเจ้าหนูเบลเนี่ยก็ได้ถูกโองะไปเจอเข้าและได้เก็บมาเลี้ยงดู เมื่อเกิดอาการไม่พอใจเรื่องอะไรขึ้นมา เจ้าหนูเบลก็จะเอาแต่ร้องไห้ออกไป พร้อมๆกับปล่อยพลังไฟฟ้ามหาศาลออกมา อย่างสุ่ม 4 สุ่ม 5 สุ่ม 6 สุ่ม 7 กันเลยทีเดียว ภายหลังนะคะ สามารถรับฟังคำสั่งของโองาแล้วก็ปล่อยไฟฟ้าออกมาตามที่โองาต้องการได้ ซึ่งกลายเป็นคู่หูต่างรุ่นกันเลยล่ะค่ะ หนูเบลนั้นนะคะมีพี่ชายนั่นก็คือไคเซอร์เดอะเอ็มเพอร์นาเอ็นโอนะคะ ซึ่งติดเกมเป็นชีวิตจิตใจ และถ้าร้องไห้เนี่ยก็จะเกิดไฟจนสามารถเผาโลกทั้งใบได้เลยล่ะค่ะ และมากันที่อันดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือโคสุเกะอุเอคิจากอนิเมะเรื่อง The Law of Ueki อุเอคิฝากกฎโอละเวง เด็กหนุ่มผมสีเขียว ตัวละครเอกของเรื่อง เขานั้นนะคะเป็นเด็กนักเรียนมัธยมต้นของโรงเรียนมัธยมต้นฮิโนคุนิห้อง 14 แม้จะดูเหมือนว่าเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ เขานั้นเป็นชาวสวรรค์ที่ลงมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ ซึ่งตัวเขานั้นเป็นลูกชายของปักนะคะชาวสวรรค์หนึ่งในผู้ที่ลงสมัครตำแหน่งพระเจ้า ที่ได้วางแผนส่งให้อุเอคินั้นลงมาบนโลก ซึ่งตัวอุเอคินะคะได้เข้าร่วมศึกประลองบนสวรรค์ และเขานั้นมีความสามารถในการใช้ทรายนะคะในการเปลี่ยนขยะให้เป็นต้นไม้ เขาสามารถเปลี่ยนสิ่งของนะคะที่อยู่ในมือให้กลายเป็นต้นไม้เพื่อต่อสู้ได้ ซึ่งพลังของเขาจะได้ว่าเป็นพลังแห่งวัฏจักรที่สามารถสร้างและก็ย้อนคืนได้อย่างอิสระ เหตุผลในการต่อสู้นั้นนะคะ ก็เพื่อปลดปล่อยโคบายาชิ ผู้ที่เป็นคุณครูคนสำคัญที่ถูกคุมขังในนรกให้กลับมาอีกครั้งนั่นเองล่ะค่ะ และมากันที่หนุ่มผมเขียวคนที่2ของเรานะคะ นั่นก็คือมิโดริยะอิซึคุนะคะ จากอนิเมะเรื่อง My Hero Academia เด็กชายที่เกิดมาไร้อัตลักษณ์หรือว่าพลังพิเศษเฉพาะตัวใดๆ แต่มีความฝักใฝ่สนใจเรื่องฮีโร่จนเป็นแฟนพันธุ์แท้ จากความฝันที่อยากเป็นฮีโร่มาตั้งแต่เด็กๆ แม้จะถูกเพื่อนที่มีอัตลักษณ์แกล้งมาตั้งแต่เล็กก็ตามนะคะ แต่มีความเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็มองโลกในแง่ดี แต่ก็มีความกล้าหาญและก็ความตั้งใจ บวกกับความพยายามและความอดทนแบบสุดๆ จนกระทั่งได้เจอกับออลไมท์นะคะ ซึ่งแม้ว่าครั้งแรกนั้นออลไมท์เองจะไม่เชื่อว่าผู้ที่ไม่มีอัตลักษณ์ใดๆเนี่ยจะเป็นฮีโร่ได้ แต่ด้วยหัวใจที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นสมกับการเป็นฮีโร่ของอิซุคุ จึงทำให้เขานั้นได้เป็นลูกศิษย์ของออลไมท์เพื่อรับการถ่ายทอดอัตลักษณ์สืบต่อ อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความพยายามและการช่วยเหลือจากออลไมท์นี้เองทำให้อิซุคุนั้นสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียน UA สาขาฮีโร่ห้อง A ได้สำเร็จอย่างที่เขาใฝ่ฝันไว้เลยล่ะค่ะ และมากันที่คนที่1ของเราในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นก็คือโรโรโนอาโซโรนะคะ หรือว่าโซโลนะคะ นักดาบตาเดียวแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจากเรื่องวันพีซ โซโลนะคะ เป็นอดีตนักล่าโจรสลัดชื่อดังที่หันกลับมาเป็นโจรสลัดเสียเอง เพื่อเป้าหมายในการเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเพื่อนในสมัยเด็ก และเขาก็ยังเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวานะคะที่โลกนั้นกำลังจับจ้อง โซโลเป็นสมาชิกคนแรกของกลุ่มหมวกฟางที่ลูฟี่ได้ชวนให้มาเป็นพรรคพวกด้วย เขาเป็นคนที่เข้าใจลูฟี่ได้ดีที่สุด จนอาจเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของลูฟี่เลยทีเดียวล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะมีเอกลักษณ์ที่ซ่าๆบวกกับมักจะหลงทางเป็นประจำนะคะ แต่หากกล่าวถึงในเรื่องของคุณสมบัติของการเป็นมือขวา เขานั้นกลับมีมันอยู่เต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นที่พึ่งพาได้เสมอในยามคับขันนั่นเองล่ะค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับบรรดาหนุ่มๆผมเขียวทั้ง 10 คนของเรา รายละเอียดต่างๆ อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช anel ใหม่ของแอดกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความรู้ทั่วไปกับ ช anel ZoneGus Life on the World ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ